ผึ้งขาลายครับพี่น้อง อ้าวกูหูก็หาทางเขาบ่ได้ละ
โอ้ยมันหกนะพี่น้องเนาะ
เนี่ยลมละ
เออสร้างมันเถอะ
พอสามสี่ดอกพี่น้องนี่
สามดอกพี่น้องกำลังบานฟองแซ่
โอ้
โอ้ย
ให้ผึ้งขาลงเขาป่ะ
<laughs> ขาลายพี่น้อง
คันนี้ให้ผึ้งขาลงให้ผึ้งขาลายครับพี่น้อง
อืมดอกงามเลยพี่น้องนะจูมอืม
คุณนะเอ้ยงามครับพี่น้อง
ขาแบบใหญ่เด้อ ตัวนี้ว่าได้ปาดยากดอกพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้ เขาป่าห้าเฮ็ดคือเก่าพี่น้องไปเสาร์วันที่ สิบเอ็ดครับเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเขาป่าห้าเฮ็ดคือเก่าพี่น้องพี่กะกะหมองเก่าหมองเดิมครับ ป่าน้องจองนะครับเนาะ ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับมื้อนี้ว่าสิมานหรือบ่มานครับ ลุ้นกันครับผม ดอกแรกแหกมานครับพี่น้อง เป็นเห็ดเผิงคาเตียครับ เสียงมาขนาดปานใดพี่น้อง เห็ดเผิงขาลายครับ เห็ดเผิงขาลายอีกครับ เห็ดเผิงขาเตี่ยพี่น้องแต่กีบดอกมันอีหยังบ่ถึง เห็ดเผิงขาลายอีกครับ เกิดอยู่ในป่าลำดวนนะครับเนาะ เผิงขาลายครับพี่น้อง เผิงขาลายอีกครับ คู่หนึ่งครับ งามๆพี่น้อง นี่พี่น้องแม่ว่าอัน ขอให้เผิงขาลายครับไปเบิ่งน้ำเหล่าครับ แม่สวัสดีพี่น้องเพื่อนเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดน้ำหมูเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือจังว่ามาเสือยมาหอดปลาเหมือดตึ๊บ
สองดอกต้น
อืม ขอให้เถิงข้าหลายพี่น้อง เขากินเบิดอะไรพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้เผิงขาลายครับพี่น้อง
อืม นี่สามดอกพี่น้องจุ่มนี่ คือเห็นเถอะ
หมู่เดียวกันครับ มีข้างในสองดอกพี่น้อง นั่นนี่ ดอกนี้ก่อน ครับดอกหนึ่ง
พี่น้อง
เพิ่งข้างในครับพี่น้องมันเกินกับฝนตกมาอย่างแห้งเลยพี่น้อง เฮ็ดสิออกไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ เพิ่งข้างในครับพี่น้อง
เฮ้ยโอ้พี่ ดอกนึงพี่น้องนะงามกำลังบาน
เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องมันไม่เปิดป้าออกบ้างละป่าน
โอ้เพิ่นเกิดอยู่หกคักพี่น้องเอ้ย มันหวยเลยพี่น้องเอ้ย อืมสวยมากๆ
ไปอีกดอกนึงครับ เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกนึงครับ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง เอาไปตัดขาเลย เห็ดผึ้งขาลายอีกครับ ดอกมันไม่ค่อยใหญ่เลยพี่น้อง ขาลายครับพี่น้อง อ้าวกูบูก็หาทางเขาบ่ได้ละ
โอ้ยมันหกนะพี่น้อง
เนี่ยลมละ
เออสร้างมันเถอะ
พอสามสี่ดอกพี่น้องนี่
สองดอกพี่น้องกำลังบานเป็นแสงพี่น้องอีคนละฝากงาด้วยพี่น้องเลยเอาง่ายๆโอ้ใหม่ที่สวยตาพ่อใหม่ พี่น้องดอกงามอยู่กำลังแข็ง
เอาอีกครับยัง
สองดอกพี่น้อง
งามเลยครับ
นั่น ตัวนี้กำลังเฮียนพี่น้องแต่
ดอกนึงพี่น้อง เกิดอยู่ในหกหก
ก็เกิดหกคักพี่น้องเอ้ย
หมูใหญ่อยู่ครับตัวนี้หลายดอกคุณแม่ยีตีนเจ้า
อืม เกือบ ตะกี้บ่เห็นบ่
บ่
อืม
โอ้ยข้าตะใบไว้พี่น้องของบนโฟกัสบ่อันนี้
ใบใหม่บ่เห็นพี่น้อง เก็บออกมาจังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะเหยียบหรือเปล่าแม่
ยัง
บ่
เห็นอยู่ โอ้กำลังงามพี่น้องเนี่ยเนี่ย
เอาดอกไปเอาดอกกันเลยก็ได้
เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ยดีก่อนพี่น้องเพราะสิว่ากวมไว้ กำลังสวยพี่น้อง
เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องอยู่กลางทางเลย งามครับพี่น้อง งามอีหลีนี่พุ่นนะ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง ไอ้พวกกว่ามันเห็ดเด่นแม่นบ่พี่น้องว่ามันเห็ดบ่ แม่นอีหลีพี่น้องเห็ดผึ้งขาลายตุ๊บปุ๊กอยู่ อ้าวหัวรุดพี่น้อง หัวปนรุดไว้ค่ะ
โอ้ย มันไม่ม่วน
<laughs> นกปนมวนพี่น้อง เสียงนกเสียงกาครับ โอ้ยให้ผึ้งขารงเขาป่ะ
โอ้ย <laughs> ขาลายพี่น้อง
คันนี้ให้ผึ้งขารงให้ผึ้งขาลายครับพี่น้อง
อืมดอกงามเลยพี่น้องนะจูมอืม
คุณนะเอ้ยงามครับพี่น้อง
ขาแบบง่ายเด้
ผึ้งขาลายพี่น้อง
สองดอกพี่น้องงามงาม
งามคักหมู่เดียวกันครับกับบังหัน
อืม พี่น้องก็สิเป็นอยู่เนาะ
ครับพี่น้อง
ใช่พี่น้องเห็นสามดอกพี่น้อง
ผึ้งขาลายครับพี่น้อง
ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
ไปอีก
จ้ะ ตรงนี้ว่าได้ปาดยากดอกพี่น้อง
นี่ผึ้งขาลายครับพี่น้อง
สองดอกพี่น้องพี่น้องโอ้ขาก็โคกพี่น้องก็ล่างงาม นี่อีกดอกนึงพี่น้อง จ้ะ
เพิ่งขาลายครับพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ งามคักงามคักพี่น้อง เห็ดกอใหญ่พี่น้อง
แดงจึงคืงเลยพี่น้องเอ้ย เอามือเข้าไปมันคือเป็นสีนิ่มๆแล้วพี่น้อง
หัว มันจะไปทางเพิ่นนะบ่ เมื่อวานก็เบิ่งบ่เห็น
มันเข้าสิมาบ้านเก่าหรอบ่พี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะคะ
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เอ้ยก็ยังงามอยู่ดอก
งามอยู่พี่น้องหันเป็นนิ่มๆมันอยากบานนะแต่ว่าเข้าขืนบ่ได้เข้าข้าหญ้า
ถ้าไปถือฝนนำเนาะ
อืม
ฝนตกครับพี่น้องฝนตกแห้งๆ อุ้ยสวยสวยสวย
เฮ็ดเหมือนเขาดงพี่
เพิ่งเขาดงครับพี่น้อง
ดอกงามพี่น้องเลย โอ้ยฟังเสียงตัดดังปอกขึ้นหนองหนึ่งมาเนาะ
<laughs> งามงามครับ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง เฮ้ย งามๆเลย
เนี่ยเอาอีกบ่
เอาอีกเอาอีก
แม่
เห็ดผึ้งขาลายคือเก่าพี่น้อง ขาหันกินไปครึ่งนึงแล้ว แม่ก็ได้ให้กันครับเนี่ย คนขโมยของคนอื่น
แก่แขนพี่ดอกแก่แขน ได้บ่
เอ้า ไม่หยังบัน
พี่มาพี่มาพี่ พอแล้วพอแล้ว
ไม่หยังบันไม่หยังบัน
โอ้ยเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด
ใช่ล่ะ
เห็ดเป็นเห็ดอีหลีพี่น้อง
โอ้ย
พุ่น พี่พี่น้องพี่พี่พี่ดอกนึงพี่ดอกนึงพี่น้องพี่ดอกนึง งามงามพี่น้องงาม
นี่เอาอยู่นี่สองดอกเลยยาย
เออ
เอาไม่เอา
นี่เอาอยู่บ่ตัวนี้
ปลาเทิงตี
บ่เอาเนาะเนาะที่ตัวมัน จืบว้ายพี่น้องเอ้ยพ่อเฮ็ดเดบานนี่ นี่ดอกนี้ก่อนพี่น้อง ขาขาเลย นั่นพี่น้อง พี่ดอกนึงพี่น้องพี่ดอกนึง อ่า อันนั้นเดียวเฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยเท่านั้น
ที่ผึ้งขาหน่อยก็มีนะพี่น้อง
นี่ปุ๊บไว้
ครับ จ้า พี่ก็มีพี่น้อง อู้ยสองดอกพี่น้องอยู่นี่
สองดอกพี่น้อง
นั่นดอกที่สามไหมนะนั่นอยู่ข้างกกน้อยๆเออ
สามดอกจ้ะพี่น้อง
ครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เรามาหอดบ้านนะครับลงรถแล้ว สรุปเฮ็ดกันครับพี่น้อง นี่นะครับยอดเฮ็ดของเฮาที่ได้ที่มาครับเฮ็ดเผิงขะโรงเฮ็ดเผิงแดงครับเฮ็ดกอใหญ่เฮ็ดเผิงขาลายก็สิหนักๆเนี่ยไปเฮ็ดเผิงขาลายครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะฝากคอมเมนต์ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผมอยู่ดีมีแฮงวัดสุทุกคนครับ